ข้อหนึ่งครับ น้องๆสงสัยนะหัวเราะอะไรหัวเราะเล่นๆสิบยี่สิบสี่ เขาบอกอะไร จำนวนที่กำหนดให้ในแต่ละข้อต่อไปนี้ เป็นความหมายของด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยมเป็นความยาว นะครับของด้านประกอบมุมฉากของรูปสามเหลี่ยม มุมฉากจงหาความยาวนะของรูป ของด้านตรงข้ามมุมฉาก ทุกข้อในวันนี้พี่อยากให้น้องวาดรูป ตรงนี้สิบตรงนี้ยี่สิบสี่ ไม่ค่อยสมเหตุสมผลเท่าไหร่ สิบกับยี่สิบสี่ยาวเท่ากัน วาดคร่าวๆแล้วเขาให้น้องหาด้านตรงข้ามมุมฉากโอ้ พี่ขอสมมุติให้มันยาว C แค่ พี่ชายของเราเขาชื่อพีทาโกรัสครับพี่ชายของเราเขาบอกเราว่า ด้านตรงข้ามมุมฉากสิบยี่สิบสี่หรือสี่ สี่ใช่ไหม ด้านตรงข้ามมุมฉากก็คือ C ยกกำลังสอง เท่ากับด้านประกอบมุมฉากสองด้าน ยกกำลังสองแล้วบวกกัน พี่ขอเบรกแค่นี้ก่อนเนาะ ใครคิดว่าตัวเองทำไปแล้วลุยลงหน้า หนาวไหมครับหนาว ย้ายที่ไหม หนาวไหมหรอ หนาวเนาะย้ายย้ายไปนั่งนู้นดีกว่าเนาะไม่เอา แต่ไม่สบาย หนาวไหมไม่หนาวโอเค น้องครับ ที่มันเยอะมากครับน้องอยากนั่งไหนพี่ให้นั่งเลยครับ นะถ้าน้องหนาวนะ น้องอยู่อยู่ไหมหรอไม่ ยังไม่จบยังไม่จบ ใครหนาวย้ายที่ เอาพร้อมนะ ขั้นตอนต่อไปคือคิดเลขครับเด็กพศ สี่กำลังสองเท่ากับสิบกำลังสองได้อะไรหนึ่งร้อย ยี่สิบสี่กำลังสองใครยังไม่จำใครยังไม่จำให้น้องเอายี่สิบสี่คูณยี่สิบสี่แต่ถ้าใครจำแล้วพี่จำแล้วห้าร้อยเจ็ดสิบหก ถ้าน้องไม่จำน้องต้องคิดเลขออกมา อันตราย ใครกำลังขึ้นม สอง เทอมสองแล้วบอกว่ายี่สิบสี่ยกกำลังสองได้สี่แปดอันตราย อันตรายนะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะได้เป็น c กำลังสองเท่ากับหกร้อยเจ็ดสิบหก ถามพี่ว่าถ้าเป็นพี่ทำไงพี่ตอบเลย แต่ว่า น้องยังคิดไม่ได้ดีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวพี่จะทำให้ดูว่าคิดยังไง น้องๆครับ พี่จะสอนอะไรนิดนึง น้องช่วยพี่จำเลยดีกว่า ห้าร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ยมันคือยี่สิบสี่กำลังสอง แต่มันมีตัวเลขที่คล้ายๆกันอีกตัวหนึ่ง ที่เจอบ่อยมาก และก็มันคล้ายๆกันมันจำง่ายครับห้าร้อยเจ็ดสิบหกเปลี่ยนแค่เลขห้าเป็นเลขหก ถ้าห้าร้อยเจ็ดสิบหกมันคือยี่สิบสี่กำลังสองถ้าหกร้อยเจ็ดสิบหกมันคือยี่สิบหกยกกำลังสองครับ ถ้าพี่ถามว่าอะไรยกกำลังสองในหกร้อยเจ็ดสิบหกมันคือยี่สิบหก จริงๆมันมีสองตัว คือยี่สิบหกและลบยี่สิบหกก็ได้ พอน้องเรียนแล้วว่า ลบคูณลบมันได้บวก น้องเรียนแล้วว่าลบคูณลบมันได้บวก ถูกไหมแต่ ซีแคทของเราคือความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉากความยาวมันห้ามติดลบปิ้วปิ้วไม่เอา เอาแต่ยี่สิบหกอย่างเดียว เดี๋ยวพี่จะลบกระดาน จดตามนะ ทานน้ำนิดนึง คอแห้ง อืม จดตามนะต้องการอะไรบอกได้นะนี่เรากันเองเรียนแค่นี้แหละสนุก เอาอะไรครับพระสิทธิ์ ไม่เอา น้องครับก่อนที่พี่จะสอนข้อสองนะครับเดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการหารากที่สอง ว่า อะไรยกมาสองในหกร้อยเจ็ดสิบหกเนี่ย คิดยังไงถ้าเกิดไม่จำแย่เลยคิดยังไงวะ อ่าเดี๋ยวพี่จะสอน ลบกระดาน โอเคนะ ลบกันนะครับ น้องๆครับจะหาว่าอะไรยกมาสองในหกร้อยเจ็ดสิบหก มันมีสองวิธีครับ มันมีสองวิธี วิธีหนึ่งครับเรียกว่าการแยกตัวประกอบจดไปเนาะ การแยกตัวประกอบ จดตัวเอียดเอียดหน่อยนะน้องฟ้า เดี๋ยวที่ยังไม่พอ เข้าใจ จดหน้าไหนก็ได้น้องฟ้าแต่อย่าจดตัวเติบเกิน เดี๋ยวที่ยังไม่พอ การแยกตัวประกอบครับทำยังไง โจทย์ตะกี้ก็คือหกร้อยเจ็ดสิบหกน้องๆครับหกร้อยเจ็ดสิบหก มันเป็นเลขคู่เวลาแยกตัวประกอบใช้แม่สอง เวลาแยกตัวประกอบใช้แม่สอง สองสามหก สองสามหก เจ็ดลบหกเหลือเศษหนึ่งกลายเป็นสิบหก สองแปดเท่าไหร่ สองแปดสิบหก ต่อไปนะครับใช้แม่สอง สองหนึ่งสองสามลบสองเหลือหนึ่งสองหกสิบสอง สิบสามลบสิบสองเหลือหนึ่งกลายเป็นสิบแปด สองเก้าสิบแปด เที่ยวนี้เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบเก้าเนี่ยเจอบ่อยมาก จำดีกว่า สิบสาม ใช้แม่สองไม่ลงแม่สามไม่ลงแม่ห้าไม่ลงแม่เจ็ดก็ไม่ลงสิบเอ็ดก็ไม่ลงสิบสามจึงจะลง เจอบ่อยมากสิบสามคูณหนึ่งได้สิบสาม สิบหกลบสิบสามเหลือเศษสาม สิบสามคูณสามได้สายเก้า เห็นไหม ขั้นต่อไปทำไง ซ้ำสองตัว ให้ดึงออกมาหนึ่งตัว ซ้ำสองตัวให้ดึงออกมาหนึ่งตัว แล้วก็เอามาคูณกันสองคูณสิบสามได้ยี่สิบหก น้องครับวิธีแรกการแยกตัวประกอบง่ายๆแค่แยกตัวประกอบเหมือนตอนป หก กับม หนึ่ง แต่ข้อเสียก็คือ บางทีเจอตัวเลขเยอะๆคิดไม่ออก สมมติว่าพี่เอาจำนวนเฉพาะมายกกำลังสองแบบนี้คิดยากเลย นะครับเช่นน้องเจอนะครับน้องเจอสี่ร้อยแปดสิบเอ็ดอย่างเงี้ย โอ้โห โอ้เฮ้ย แม่สองก็ไม่ได้แม่สามก็ได้แม่ห้าไม่ใช่สี่ร้อยแปดสิบเอ็ดโทษทีนะแปดร้อยแปดสิบเอ็ดแบบเนี้ย สองก็ไม่ได้สามก็ไม่ได้ห้าก็ไม่ได้เจ็ดก็ไม่ได้สิบเอ็ดก็ไม่ได้ นะสิบสามก็ไม่ได้สิบเจ็ดก็ไม่ได้ แบบนี้ยากเลย น้องจึงต้องมาเรียนรู้วิธีที่สองครับ ข้อ